สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับแล้วก็คุณครูผู้ปกครองทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้เราจะมาทำในแบบฝึกหัด เก้าจุดเจ็ด นะครับยังคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับสี่เหลี่ยมมุมฉาก นะครับ วันนี้เราจะมา ดูนะครับว่าเขาให้ทำอะไรกันบ้างในแบบฝึกหัด เก้าจุดเจ็ด นะครับเริ่มจากข้อหนึ่ง ก็ให้เติมคำตอบนะครับ เติมคำตอบนะครับ อันนี้หน่วยก็คือนักเรียนสังเกตตรงนี้ดูนะครับก็คือยาวหนึ่งกว้างหนึ่งนะครับแต่ละช่องนะครับ มีมีความยาวหนึ่ง ข้อหนึ่งนะครับคุณครูตอบคำถามก่อนครับ รูปนะครับคุณครูย่อเล็กลงนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้มันเห็นทั้งรูปแล้วก็เห็นทั้งคำถามนะครับรูปที่มีความยาวรอบรูปเท่ากันคือรูปอะไรกับรูปอะไร ความยาวรอบรูปกี่เซนนะครับ ทีนี้นักเรียนครับความยาวรอบรูปเนี่ย เราก็จะต้องนับทุกรูปนะครับแล้วก็ดูว่ารูปไหนเท่ากัน เรานับเสร็จแล้วเราก็มาเขียนไว้ข้างๆรูป นะครับ โอเคครับคุณครูก็นับหนึ่ง คือถ้าเกิด หนึ่งเส้นเนี่ยคุณครูก็ใส่จุด หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม รูปแรกก็คือสิบสามนะครับคุณครูนับเสร็จแล้วนะครับ รูปที่สองคุณครูจะพยายามนับหลายๆวิธีนะครับนักเรียนนักเรียนชอบวิธีไหนนักเรียนก็สังเกตดูนะครับอันนี้เป็นไปเพื่อการอธิบายให้นักเรียนทราบถึงวิธีนับเป็นเทคนิคนะครับไม่ใช่ คุณครูจะทำอย่างนี้ทุกครั้งนะครับถ้านับจริงคุณครูก็เลือกวิธีที่ ดีที่สุดที่ชอบที่สุดที่เหมาะสมกับตัวเองที่สุดนะครับอันนี้ก็คือ สิบสามนะครับอันนี้ข้อรูป B ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก รูป B ก็คือ สิบหก นะครับคุณครูเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ รูป C หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับอันนี้ก็คือ สิบเจ็ด จะเห็นว่าสามวิธีไม่เหมือนกันวิธีแรกเป็นจุดวิธีสองเป็น ตัดที่เส้นเลยวิธีที่สาม เขียนตัวเลขเลยนะครับ เราก็นับประมาณนี้คุณครูชอบวิธีที่สองนะครับตัดขีดนะครับคุณครูก็ใช้วิธีที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อันนี้ก็สิบแปดนะครับนักเรียน ส่วนอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ความยาวรอบรูปที่เท่ากัน ทีนี้บังเอิญว่าไอ้สิ่งที่เราคิดเนี่ย มันไม่มีรูปไหนเท่ากัน คุณครูต้องทำการเช็คใหม่นะครับ นักเรียนอย่าไปตกใจนะครับ สมมติว่านักเรียนไม่เท่ากันเนี่ย นักเรียนเช็คใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อันนี้สิบห้านะครับนักเรียน ความยาวรอบรูปเท่ากัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อันนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด เจอแล้วนะครับ รูป C คือรูปที่ผิดนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าโอกาสที่ผิดพลาด ก็มี คุณครูก็ทำผิดพลาดได้ แต่นักเรียนอย่าตกใจนะครับ นักเรียนค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แก้ไขให้มันถูก มันก็เท่านั้นเองนะครับ หลักการที่สำคัญก็คือทำผิด ก็ต้องเรียนรู้จากความผิดนะครับ เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับนักเรียน อย่าตกกระจายไต้กระตกตกกระจายนะครับ ความยาวรอบรูปเท่ากันก็คือรูป C นะครับ คุณครูวงด้วยสีม่วง แล้วก็รูป D นะครับ คุณครูได้แล้วนะครับ C กับ D นะครับ แล้วก็ความยาวรอบรูปคืออีหยังก็ ก็คือ สิบแปด นะครับ พอทำถูกแล้วก็มีความสุขนะครับ เริ่มเล่นแล้วครับ ข้อต่อมาความยาวรอบรูปนะครับนักเรียน ความยาวรอบรูปที่น้อยที่สุดคือมากที่สุดคือ ต่างกันก็คือเอามาลบกัน มากที่สุดก็คือเท่าไหร่ครับ นักเรียนจะเห็นว่ายี่สิบสี่ น้อยที่สุดก็คือ สิบห้านับอีกทีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อันเนี้ยมันอ่ะนับหนึ่งเริ่มจากนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ อันนี้เมื่อกี้ก็นับผิดนะครับ รูปนี้มันเป็นรูปที่ นักเรียนครับ รูปบางรูปมันไม่ถูกโฉลกกับเรานะครับหมายความว่ารูปบางรูปเราสับสนนะครับมันจะมีบางรูปบางรูปที่เราสับสนเราอาจจะนับผิดผิดบ่อยๆซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาก็ฝึกนับเยอะๆนะครับ ดังนั้นรูปที่มากที่สุดก็คือ รูปรูปที่น้อยที่สุดก็คือรูป A นะครับ รูปที่มากที่สุดก็คือรูป D เอ่อรูป E นะครับยี่สิบสี่ อันนี้ก็คือสิบ สี่ สิบสี่อันนี้คือยี่สิบสี่ ความแตกต่างกันก็คือยี่สิบสี่ลบสิบสี่นะครับคุณครูเขียนวิธีทำไว้ตรงนี้เลยก็ได้นะครับก็เหลือสิบ ถ้าตารางแต่ละช่องมี สองเซน ความยาวรอบรูป ของ รูป A B C D คือเท่าไหร่ ก็คือนักเรียนครับความอันเนี้ย ความความยาวมัน ในรูป A ความยาวมันก็คือหนึ่งเซน นักเรียนก็สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด หมายความว่าเอาสิบสี่เนี่ยคูณสองเข้าไปนะครับนักเรียนสิบสี่คูณสองเข้าไป เท่ากับยี่สิบแปด ทุกข้อเนี่ยก็คือ สิบหกคูณสองเท่ากับสามสิบสองทุกข้อคูณด้วยสองนะครับสิบแปดคูณสองก็เท่ากับสามสิบหกนะครับ แล้วก็สิบแปดคูณสอง ก็เท่ากับสามสิบแปดคูณสองก็เท่ากับสามสิบหกนะครับ แล้วก็สิบแปดคูณสองเออขอโทษนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นยี่สิบสี่คูณสองนะครับคุณครูลบนี่ก่อน ไม่ใช้แล้วเราก็ลบนะครับ ก็ ยี่สิบสี่คูณสองก็เท่ากับ สี่สิบแปดนะครับ โอเคเราก็มาจดข้อหนึ่ง ข้อ A สิบสี่ B สิบหกนะครับ สิบสี่ B สิบหก แล้วก็ C นะครับ C ก็คือสามสิบหก C ก็คือสามสิบหก D ก็คือ สามสิบหกแล้วก็สี่สิบแปด สามสิบหกแล้วก็สี่สิบแปด เพราะว่า C C กับ D นี่มันมันเป็นรูปที่ความยาวรอบรูปเท่ากันนะครับ หาความยาวรอบรูปนะครับนักเรียน ความยาวรอบรูปเนี่ย คือเขาเว้นไว้ให้เราเขียนก็คือคุณครูเริ่มจากตรงนี้นะครับ เริ่มจากสี่ บวกสิบสอง แล้วก็บวก ตรงนี้นะครับนักเรียน ตรงนี้มันก็คือความยาวตรงนี้ก็คือสี่ แล้วก็บวกกับหก บวกกับหก แล้วก็บวกกับสี่ แล้วก็บวกกับ สี่นะครับ ดังนั้นอันนี้ก็คือสิบก็สิบแปดบวกสิบแปดนะครับนักเรียน เนี่ยเขาจะบางด้านเขาจะไม่ให้มานะครับ เพื่อเราหาบวกสิบสอง บวกสิบสองมาถึงนี้แล้วแล้วก็บวกสี่นะครับบวกสี่ แล้วก็บวก บวก เอ่อ บวกสี่ตรงนี้เสร็จ แล้วก็บวกสี่ แล้วก็บวกหก แล้วก็บวกห้านะครับบวกห้าจบแล้วนะครับนักเรียนเสร็จแล้วนักเรียนก็เอาตัวเลขพวกนี้มา คิดนะครับ เวลาคิดถ้าเกิดนักเรียนคิดเนี่ยนักเรียนพยายามเอาเลขที่มันรวมกันได้สิบ มาคิดอ่ะอย่างเช่นนะครับคุณครูคิดให้ดูนะครับ คือถ้าเกิดนักเรียนเรียงคิดวืดบวกจากนี้ไปนี้อันนี้จะเหนื่อยนะครับหลักการก็คือ คุณครูก็คิดตัวนี้นะครับ สิบสองกับสิบแปดก็คือสามสิบ นะครับ หกกับสี่ก็คือสิบนะครับ แล้วค่อยเอาสี่มาบวกสามสิบก็คือสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกกับสิบสอง ก็เป็น สี่สิบหก สี่สิบหกบวกกับสี่ก็เป็น ห้าสิบนะครับคุณครูก็ตัดห้าสิบแล้ว ห้าสิบ แล้วก็บวกกับสิบก็เป็นหกสิบ หกสิบก็เป็นหกสิบห้านะครับอันนักเรียนคุณครูคิดใหม่อีกทีนะครับ หรือหรือจะคิดวิธีลองอีกวิธีหนึ่ง สี่กับสามสิบก็เป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่ก็เป็นสี่สิบหก สี่สิบหกนะครับ สี่สิบหกก็เป็นห้าสิบ ห้าสิบอันนี้ก็เป็นหกสิบ ก็เป็นหกสิบห้านะครับได้คำตอบเหมือนกันเห็นไหมครับนักเรียน ได้คำตอบเหมือนกันข้อต่อมานะครับ ยี่สิบเก้า นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็คุณครูก็จะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับยี่สิบเก้า แล้วก็บวก หก บวกสิบเอ็ดนะครับ บวกสิบห้า บวกสิบ บวกแปดนะครับ อันนี้ก็เป็น ยี่สิบเก้ากับหกก็เป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกกับสิบห้าก็เป็นห้าสิบ เพราะว่าเอาเอาเลขลงท้ายด้วยเลขห้ามาบวกกันมันง่ายกว่าก็บวกไปก่อนก็เป็นห้าสิบ ห้าสิบบวกกับสิบเอ็ดก็เป็นหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดบวกกับสิบก็เป็นเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดบวกกับแปดก็เป็น เจ็ดสิบเก้านะครับนักเรียนเจ็ดสิบเก้า ข้อสามซึ่งเป็นข้อสุดท้ายนะครับนักเรียน ทีนี้ก่อนที่นักเรียนจะลงมือนับ ให้นักเรียนเขียนความด้านกว้างนี้ก่อนนะครับด้านนี้ก็คือยี่สิบเอ็ดบวกกับ สิบสี่นะครับ ยี่สิบเอ็ดบวกกับสิบสี่ถ้าเกิดเราลากเส้นมา มันก็ตรงนี้ก็เป็นยี่สิบเอ็ดตรงนี้ก็เป็นสิบสี่ ซึ่งมันเท่ากับสามสิบห้านะครับนักเรียน ส่วนด้านนี้ก็เป็น ยี่สิบเอ็ด แล้วก็สิบสี่ ก็เป็นสามสิบห้าเหมือนกันนะครับนักเรียน ดังนั้นคุณครูเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับสามสิบห้า แล้วก็บวกกับสามสิบห้า แล้วก็บวกกับยี่สิบเอ็ด บวกยี่สิบเอ็ด แล้วก็บวกกับสิบสี่ แล้วก็บวกสิบสี่ แล้วก็บวกสิบสี่ ถึงนี่แล้วนะครับแล้วก็บวกสิบสี่ แล้วก็บวกตรงนี้ก็ต้องเป็นสิบสี่นะครับเพราะว่ามันเป็นเป็นด้านตรงข้ามกัน มันจะเท่ากันนะครับ สิบสี่มีกี่ตัวเนี่ยหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัว นักเรียนต้องมีสมาธิในการบวกนะครับไม่มีสมาธิในการบวกนักเรียนกระจุยนะครับ มันก็จะหลุดนะครับ ดังนั้น ถ้าคุณครูนับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบสี่คูณห้าเลย เท่ากับเจ็ดสิบนะครับนักเรียนมันจะง่ายนะครับคุณครูก็ เอาหมึกสีม่วงตัดออกว่าคิดไปแล้วอันนี้คือเจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบ แล้วก็เอาสามสิบห้าบวกสามสิบห้าก็เป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบก็เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วมาบวกเอ่อยี่สิบเอ็ดอีกหนึ่งร้อยสี่สิบบวกยี่สิบเอ็ดนะครับ ดังนั้นเราก็ได้หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ อันนี้ถ้าเกิดมันจับคู่แล้วมันเป็นเลขลงตัวอย่างเช่นเจ็ดสิบกับเจ็ดสิบบวกกันได้หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยเราควรจะทำตัวนี้ก่อนนะครับให้มันลงตัวอย่าไป เหลือเศษอะไรพวกนี้มันจะคิดยากนะครับนักเรียน นี่คือหลักการคร่าวๆในการบวกเลขนะครับนักเรียนจำเป็นต้อง มีทักษะในการบวกเลขที่เหมาะสมและถูกต้องด้วยนะครับจะ เราก็จะได้คำตอบที่ดีในเวลาที่รวดเร็วนะครับพบกันใหม่ได้ในวิดีโอชุดถัดไปนะครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคน